กองทัพเรือได้รับเกียรติจากกองทัพเรือในประเทศภูมิภาคมหาสมุทรอินเดีย ในการรับหน้าที่ประธานกรอบการประชุม IONS ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม IONS ครั้งที่ แปด ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ ณ โรงแรมอนันตราริเวอร์ไซด์ กรุงเทพ ซึ่งนับเป็นการประชุมครั้งใหญ่ที่สำคัญระดับภูมิภาคอินโดแปซิฟิก โดยจะเป็นการแสดงบทบาทนำของกองทัพเรือในเวทีระหว่างประเทศ ซึ่งหัวข้อการประชุมหารือหลักก็คือ Blue Economy ซึ่งจะให้ความสำคัญทั้งในด้านการขนส่งทางทะเล การท่องเที่ยว การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ทรัพยากร พลังงาน สภาวะแวดล้อมทางทะเล ซึ่งมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลในปัจจุบัน และจะทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้นในอนาคต ทั้งนี้จะมีกิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง การสัมมนาทางวิชาการกับความท้าทายภัยคุกคามต่อระบบ Blue Economy สอง การจัดการหารือระดับทวิภาคีระหว่างกองทัพเรือและประเทศสมาชิก และ สาม การประชุมระดับผู้บัญชาการทหารเรือ IONS สองพันยี่สิบสาม ผลของการประชุมจะนำมาซึ่งการสร้างความเข้าใจและความร่วมมือในการป้องกันภัยคุกคามทางทะเล ภัยคุกคามตามธรรมชาติ ปัญหาจากการกระทำของมนุษย์ ปัญหามลภาวะทางทะเล และปัญหาการใช้ทรัพยากรทางทะเลโดยไร้การควบคุม ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำมาซึ่งความมั่นคงของมนุษย์หรือ Human Security ส่งเสริมกิจกรรมการใช้ทะเลของประชาชนในประเทศอย่างยั่งยืน นับเป็นเป้าหมายที่สำคัญของกองทัพเรือที่ต้องการบรรลุในการเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ